นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าโรคพิษสุนัขบ้าคืออะไรนะคะโรคพิษสุนัขบ้าก็คือเป็นโรคกลัวน้ำนะคะ ที่เกิดขึ้นจากไวรัสราบีไวรัสนะคะ ซึ่งโรคนี้นะคะเป็นโรคที่รุนแรงมากในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็คนนะคะ ซึ่งการติดเชื้อนี้นะคะ ถ้าติดเชื้อแล้วนะคะ จะส่งผลไปถึงระบบประสาทของเรานะคะ แล้วก็มีอัตรารุนแรงไปถึงการเกิดการเสียชีวิตได้นะคะ แล้วก็โรคนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะยังไม่มียาที่ใช้ในการรักษาโรคนี้ค่ะ แต่ว่าเราสามารถป้องกันได้ด้วยการ ไปฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อป้องกันโรคนี้นะคะ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ได้มีการก่อตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมานะคะ เพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แล้วก็ยังมีการกำหนดวันนะคะ เป็นวันที่ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านั่นก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ กันยาของทุกปีก็จะมีการ ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะ เพื่อให้ประชาชนนะคะ มีการตื่นตัวแล้วก็มีการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้านั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนมีอะไรจะถามคุณครูไหมคะ
อาจารย์คะขอโทษค่ะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ได้ค่ะ อาจารย์คะขอบคุณค่ะ ถ้านักเรียนไม่มีอะไรจะถามแล้วนะคะ งั้นเราจะไปต่อที่ครูดินแดนกันเลยนะคะ ครูดินแดนจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาการแล้วก็ลักษณะเกี่ยวกับโรคกันเลยค่ะ
ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าลักษณะของพิษสุนัขบ้ามันเป็นยังไง
ดุร้ายค่ะอาจารย์
อ่า ถูกต้องค่ะ แล้วพอจะรู้อีกไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ทราบเลยค่ะอาจารย์
งั้นนะคะ วันนี้คุณครูจะมาบอกนะคะว่าพิษสุนัขบ้านะคะ มีผลต่อสัตว์อย่างไรก็คือ เชื้อไวรัสพิษสุนัขบ้านะคะ จะเป็นอันตรายต่อสัตว์นะคะ แล้วก็อาการของโรคพิษสุนัขบ้านะคะ จะทำให้พฤติกรรมของสัตว์เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือนอกจากนี้นะคะคือ ติดเชื้อเปลี่ยนแปลงนะคะ มีลักษณะดุร้าย ไม่เป็นมิตรหรือหวาดกลัว อาการอื่นๆได้แก่นะคะ ก็คือกระวนกระวาย อัมพาตของขานะคะ แล้วก็กลืนน้ำลายลำบาก น้ำลายไหลนะคะ แล้วก็ ตอบสนองต่อการกระตุ้นของเสียงและแสงมากกว่านะคะ แล้วก็ สัตว์มักตายภายใน สัตว์มักตายเวลาเชื้อออกมาในน้ำลายเวลา เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูต้าเหนิงและก็ครูนะคะ มีเรื่องจะสอนนักเรียนเพียงแค่นี้ค่ะ
คุณครูคะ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 เพื่อนโดนหมากัดตรงนู้นค่ะคุณครูคะไปดูเลยค่ะคุณครูคะ คุณครูคะคุณครูคะมาดูค่ะมาดูค่ะคุณครูคะตรงนี้ค่ะคุณครูคะตรงนี้ค่ะมาดูค่ะ
ไหนกัดตรงไหน ตรงนี้ค่ะ นักเรียนไปเรียกไปเรียกรถไหลหนูโดนกัดค่ะไม่รู้ว่ามันเป็นพิษสุนัขบ้าไหม เป็นอะไรไหมคะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวครูโทรเรียกรถพยาบาลให้ มาช่วยพยุงเร็ว
เพื่อนโทรแล้วค่ะอาจารย์
เดินช้าๆนะคะนักเรียน
แจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ มีนักเรียนโดนหมากัดที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลาค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหมอ
สวัสดีค่ะคนไข้ คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ ไปทำแผลมาแล้ว
ก็มีปวดบ้างค่ะปวด
คุณหมอขอดูแผลหน่อยนะคะ อ๋อโอเคค่ะ ร่างกายของคนไข้ไม่มีการแพ้ยานะคะ คนไข้เคยได้รับวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้ามาก่อนไหมคะ
ยังไม่เคยค่ะ
อ๋อค่ะเราจะทำการฉีดให้คนไข้สี่เข็มนะคะสำหรับวันนี้เราฉีดไปแล้วหนึ่งเข็ม เราจะนัดคนไข้อีกสามเข็ม ก็คือถัดไปจากวันนี้ ก็คืออีกสามวัน เป็นเข็มที่สอง แล้วก็อีกเจ็ดวันเป็นเข็มที่สาม แล้วก็อีกยี่สิบแปดวันเป็นเข็มที่สี่เราจะทำการทำใบนัดให้คนไข้นะคะ คนไข้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวหมอจะทำการสั่งยาให้นะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณธนิสตาเชิญรับยาที่ช่องสองค่ะ
นี่นี่ยานะคะในนี้มียาแก้ปวดกินก่อนอาหารนะคะ แล้วก็มียาล้างแผลด้วยค่ะ แล้วก็ให้พยาบาลเป็นผู้แนะนำการรักษาต่อไปนะคะ
อ่านะคะอาการของโรคพิษสุนัขบ้าที่พบในคนนะคะ ส่วนใหญ่ระยะฟักตัวของโรคอะตั้งแต่ สาม สัปดาห์ถึง หก สัปดาห์ แต่บางรายอะระยะฟักตัวสั้นมาก ไม่ถึงสัปดาห์ หรืออาจจะนานจนถึง หนึ่ง ปีนะคะ อาการเริ่มแรกก็คือเบื่ออาหารเจ็บคอ มีไข้ อ่อนเพลีย มีอาการคันรุนแรงบริเวณที่ถูกกัด แล้วลามไปส่วนอื่นกระสับกระส่าย กลัวแสงกลัวลมไม่ชอบเสียงดังเพ้อเจ้อแล้วก็กลืนกลืนลำบากกลืนลำบากลำบากโดยเฉพาะของเหลวกลัวน้ำปวดท้องน้อยและขากล้ามเนื้อกระตุกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเกร็งอัมพาตนะคะอาการของโรคพิษสุนัขบ้าที่พบในสัตว์นะคะก็คือระยะฟักตัวของโรคอ่ะ หลังถูกกัดอ่ะ จะอยู่ในช่วงสามสิบแปดสัปดาห์หรือหกเดือน และจะตายภายในสิบวัน จากแสดงอาการซึ่งมีทั้งแบบดุร้ายแล้วก็แบบซึมโดยแบ่งระยะเป็นสามระยะนะคะระยะแรกก็คือสุนัขจะมีอารมณ์และนิสัยเปลี่ยนไปจากเดิม ระยะตื่นเต้นนะคะสุนัขเริ่มมีอาการทางประสาทกระวนกระวายตื่นเต้นหงุดหงิดไม่อยู่นิ่งนะคะระยะอัมพาตนะคะสุนัขอ่ะมี จะมีคางห้อยตกลิ้นมีสีแดงคล้ำห้อยออกนอกปากแล้วก็น้ำลายไหลและไม่สามารถใช้ลิ้นได้เลยสุนัขอาจแสดงอาการเอ่อขาอ่อน เปลี้ยส่งตัวไม่ได้แล้วก็ล้มลงแล้วลุกไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค